ก๊อกก๊อกก๊อก คุณผู้จัดการอยู่หรือเปล่านะ คนสวยอยู่ค่ะ ว่าไงคะคุณโทรุ <coughs> จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าผมมารบกวนเวลาพักผ่อนหรือเปล่า สองจิตสองใจตั้งนานไม่กล้าทักคุณจ๋ากลัวว่าจะเป็นการรบกวน ถึงจะเป็นเรื่องไร้สาระก็ทักมาได้ตลอดเลยค่ะ ไม่รบกวนสักนิด อยากคุยกับคุณโทรุทุกวันเลย ออกแนวแบบอ่อยนิดๆ อุ๊ย ฉันเผลอส่งสิ่งที่คิดไปด้วย ผมก็อยากคุยกับคุณจ๋าทุกวันเลยขอรับ ผมอยากจะบอกว่าคุณจ๋าเก่งมากๆเลย แกงกะหรี่วันนี้อร่อยมาก แทบจะเรียกว่าอร่อยเป็นอันดับที่สองในใจผมตอนนี้เลย เอ๊ะ อันดับสองอย่างนั้นหรอคะ แล้วใครเป็นอันดับหนึ่งในใจของคุณโทรุล่ะคะ ตัวเองแน่เลย <laughs> ตัวผมเองครับ ฮ่าฮ่าฮ่าดีใจที่คุณโทรุชอบนะ ทำแกงกะหรี่ครั้งแรกแต่ได้รับคำชมจากเชฟทำให้รู้สึกเขินหน่อยๆเลย ได้ยินว่าเมนูอื่นๆคุณจ๋าก็ทำได้ดีนะขอรับ เคยแค่ได้ยินมาหรอ ยังไม่เคยชิมอาหารปราณีตฝีมือของฉันเลยใช่ไหม ยังไม่เคยเลยขอรับ ถ้าคุณจ๋าทำให้ทานก็คงจะดี คราวหน้าผมจะทำอาหารญี่ปุ่นให้คุณจ๋าเป็นพิเศษเลย แลกกับที่คุณต้องทำอาหารปราณีตให้ผมชิมด้วยนะขอรับ ได้เลยสบายมาก แต่ผมขอชื่นชมคุณจ๋าอีกครั้งนะขอรับ ว่าคุณจ๋าเก่งมากๆ ทั้งรสมือดีมีพรสวรรค์ แล้วก็มีความจำเป็นเลิศอีกต่างหาก แหมชมอะไรเยอะแยะ เขินจัง ความจริงทั้งนั้นแหละขอรับ และสาเหตุที่ผมทักคุณจ๋ามาเวลานี้ก็เพื่อจะบอกว่า ถ้าหากในอนาคตคุณจ๋าสนใจจะทำงานในเชฟวังเรียวกัง <laughs> ก็ขอให้นึกถึงผมไว้บ้างนะขอรับ เชฟในเรียวกัง ขอรับ ที่บ้านผมเปิดกิจการเรียวกังอยู่ และในขณะที่ตระกูลผมให้ออกมาหาประสบการณ์การทำอาหาร ก็ได้แวะวานให้ผมมองหาเชฟอาหารญี่ปุ่นเก่งๆไปด้วย ฉันขอนอนพักที่นั่นสักคืนได้ไหมคะ ถ้าเป็นเชฟที่เรียวกังได้นอนฟรีทุกคืนขอรับ ดีจัง แต่ว่าจะยังไงดีล่ะ คือฉันไม่ได้มีเป้าหมายจะเป็นเชฟแบบจริงๆจังๆหรอกค่ะ แต่ฉันแค่รักการทำอาหาร แต่ไม่ได้คิดจะไปถึงขั้นเป็นเชฟน่ะค่ะ น่าเสียดายจัง ขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรขอรับ แต่เปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็บอกได้เลยนะ ได้เลยค่ะ งั้นผมไม่รบกวนคุณจ๋าแล้วดีกว่า คุณจ๋าเองก็น่าจะเหนื่อยแล้ว ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันชอบคุยกับคุณโทรุด้วยซ้ำ ปากหวานจังเลยนะ อิอิ รีบไปพักผ่อนเถอะขอรับ คุณจ๋าไม่สบาย ผมคงจะเป็นห่วงจนทำอะไรไม่ถูกแน่ ผมมีของขวัญที่จะมอบให้คุณจ๋าด้วย ทะแดน ว้าว พัดน่ารักจังเลย เนื่องในโอกาสอะไรหรอคะเนี่ย นั่นน่ะสิ เพราะอยากให้ให้ได้หรอขอรับ ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เอง คุณโทรุทำพัดเองด้วยหรอคะ เก่งมากเลย ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกขอรับ มันเป็นงานอดิเรกน่ะ จะทำให้ฉันจริงๆหรอคะ ให้จริงๆสิ เอาไว้พัดตอนอยู่หน้าเตาร้อนๆยังไงล่ะขอรับ อ๋อ ที่แท้คุณโทรุถือพัดเป็นประจำก็เพื่อการนี้นี่เอง ฮ่าฮ่าฮ่า จริงๆผมชอบความรู้สึกเวลา รวบและคลี่พัดออกน่ะ และเราสามารถซ่อนสีหน้าที่ไม่อยากให้คนอื่นเห็นไว้เบื้องหลังของพัดได้ด้วยนะ นี่สิคือคุณโทรุที่ฉันรู้จัก ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ จะพูดขอรับแหละ ขอรับไว้เจอกันพรุ่งนี้ แล้วผมจะเอาไปให้นะ แต่ยังต้องตกแต่งอีกนิดหน่อย โอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ด้วยความยินดีครับ ตื่นเต้นจังเลยอยากให้ถึงวันพรุ่งนี้เร็วๆ พักผ่อนด้วยล่ะขอรับ ฝันดีนะคุณจ๋า ฝันดีค่ะคุณโทรุ จบแล้ว มีเชฟอีก2คนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามเลย